สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกมPayday ภาค 2 นะ ตอนนี้อยู่ในช่วง beta นะ ตอนนี้ถ้าใครอยากได้นะ ตอนนี้ต้องซื้อภาค 1มาเลยครับ ตอนนี้ เพราะว่าจะได้ภาค 2 แบบ beta มาก่อนครับ
เบต้า
ส่วนภาค 2 นี้เราต้องซื้อกันเองครับผม โอเคป่ะ
อืมไม่ได้เขาแล้วไม่ต้องกลัว
get บัง get ยัง ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเปิ้ม
พร้อมยัง
EternalDeath นะครับ แล้วก็อยู่กับแบงค์ ZCG ครับโอโลแบงค์ครับผม แล้วก็คุณนายมิสเตอร์วัซีนครับ
ป่วย งำ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยังครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ day 1 นะครับ
ต้องกินไข่เลย
ตอนนี้เราจะไปลุยกัน แล้ว
Jewelry Store นะอันนี้
เกมมาเราก็แคสกันเลยนะ
ร้านเพชรร้านเพชร
ตอนนี้เวลาอยู่ที่
วัน
สองทุ่มครึ่งครับ เราจะพร้อมไหมครับคุณเปิ้มครับ
พร้อมแล้ว
ไปกันเลยครับ
ไปไหน
ไปไหน
ไปเล่นดิ
ไปไหน
กดดิ กดดิ
ก็ไปเล่นดิเฮ้ยกด ready ดิ
ไม่ กล้ากลัว
กลัวหาเพราะ
ใส่
ไอ้สัตว์ธนาคารไม่ใช่
หน้ากาก
ตอนนี้ มีคนมาใหม่แล้วหนึ่งคน NoobMaster เยี่ยม คุณไปอ่ะ
หนู
อ่า
อันนี้คดีนี้ทำอะไร
โตเกียวอะไร
ปล้น4 ล้าน
เอเลดี้
กดดู Access ได้
เอ็กเซกูมันไม่นี่ มันไม่ปลดล็อก
เอาเหรอยังไม่ปลดล็อกอีกเหรอ
โอ้
ผมโปรดแล้วตั้งนานละ
อ้าวปล้นร้านไหนเนี่ย ไปปล้นร้านไหนวะมันมีร้านเยอะเนี่ย
ปล้นทุกร้านเลย
ก็บอกแล้วไงสิร้านไง
รู้สึกด่านนี้ก็ยากอยู่นะ
อยากได้เค
มันให้เรา
พร้อมยัง
เคยไปเล่นกับ
หาตู้
พร้อมยัง
ฝรั่งแล้ว พร้อมยังอ่ะ
นี่ไง กดเลย ready เลยเนี่ย
แล้ว ไปเลย
มันให้เราหาเงินประมาณ15,000ในตู้เซฟ
รู้สึกว่าด่านนี้ก็ยากอยู่นะ เราต้องทำ
จะ
ลื่นดี
เอ้าใคร ใครมีปืนเก็บเสียงบ้างมีพี่กับแบงค์อ่ะ
มีพวงมา
MC เหรอ
สองคนนี้ไปหน้าร้านนะสองคนนี้ไปหน้าร้านเดี๋ยวไปกับแบงค์เอง
อ๋อโอเค โอเค หน้าร้านก็หน้าร้าน
ร้านไหนวะ
ร้านไหนอ่ะ
ร้านไหนวะ
ก็ร้านไหน
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวผมไปตรงนี้ก่อน
ว่าร้านนี้เหรอ
เออร้านนี้ร้านนี้แบงค์ร้านนี้
อ๋อ
เอ้ยตำรวจสงสัย
เดี๋ยวพี่ไปอ้อมหลังร้าน
แม่งสงสัยตลอดอะ
ยังสั้นอ้าว
NoobMaster ไม่เข้าไม่สงสัยแล้ว นั่นไง เอาแล้วไงตอนนี้
ตอนไหนวะ
เอาแล้วครับแม่งไม่ต้องละ
มันเพื่อนทำอะไร
บุกไปเลย
โอ้โหตั้งกี่หมื่น
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
อืม
แม่งเอ้ยพังหมดแผนเผิน
อืม
บูอย่างเดียว
ตู้
เออ
หน้า
เซฟ
พลาดแล้ว
ด้านมากครับตอนนี้
ผมใส่เทียบเสียง
กูตีออกหมดเลยเด้อ
เฮ้ยล็อกแขนคนมาเยอะ
ทำไมล็อกแขนเนี่ยทุกคนเยอะๆจะได้อะไรมา
ๆมัน
ตัวประกัน
ก็จะช่วยตัวประกันได้ไงเวลาเราตายอ่ะ
อู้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 
มันหลับอะนะ กูตีโอ่งไม่เห็นได้อะไรเลย
เนี่ยด่านนี้แหละด่านที่คุณหนิงเขาเล่นอ่ะ
วิอุ้ยน่ารัก
เฮ้ยตู้เซฟอีกใบหนึ่งอยู่นี่
ไหนสาว ไหนสาว
นายสาว
เฮ้ย
มีหลังร้านด้วยนี่ว่าเปิดดีกว่า
ใช่
ก็มี
ระบายอากาศหน่อย
ไม่ทำให้ห้องหนำใหญ่ขึ้นเหรอเปิด เฮ้ยตู้อะไรอ่ะเปิดได้หมด
ว่าไง
มีดิวเยอะ
แบงค์ตำรวจมา
ตอนนี้ได้เงินกี่
รถตำรวจเริ่มรถมาแล้ว
เท่าไหร่ละ15 ดอลลาร์ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เออคุณนุ๊กมาเตอร์ครับคุณมาซื้ออะไรครับเนี่ย
มันให้รู้ให้ครบ 15 ดอล
คุณต้องการอะไรครับมีฮอทดอกนะครับ
อ่า
กินไหมครับ
คือ
โอ้เรามาทำอะไรอ่ะปล้นธนาคารมาซื้อของโว้ย
ตอนนี้ร้านขนมปังเนี่ยให้ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาร้านนี้มาร้
มีร้าน iPad
อ่า
านขายของโบราณอ่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบนี่นี่นี่
เอ อ
แถว
ผมมาแล้วผมมาจากความลับ
คือเปิดก่อนแล้วนะ
เอ้ย เอ้ยมี iPad ขายด้วยทุบ iPad แม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออวิ่งแล้ว มี iPad ขายทำไมขโมยไม่ได้วะ
เอ้ยไม่ใช่ iPad อีกมะเขือยาว มะเขือยาว
โอ้ไอเสือตัวประกันแค่หนึ่งตัวไอ้ห่าม
ทำไม ของทุกเครื่องแม่งสีเขียววะ แอปเปิลเลยนะ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
แอปเปิลสีชมพูนะมานะ
มีแอปเปิลด้วย
ลุงมาสเตอร์ยังรอดนะอ้าวสอง
นี่อยู่นี่คอปมานี่
ยิงสกัดอยู่ใจเย็นดิ
อ่า
ประกาศดาวหนึ่งเฮ้ยใคร
กาย
เฮ้ยไป
อยู่
กายชแนล
ไหวปะ
เฮ้ยนั่นเฮ้ยหลังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หลังอยู่
โอเคไปปลอดภัยแล้ว
เออ
ทำไมเลือดมันลดง่ายกว่าภาคหนึ่ง
นี่แหละ
อ้าวก็ไม่ได้ใส่
รู้มากอะ
เฮ้ยเออภาคนี้มันลดง่ายเว้ย
กล่อง มันต้องใส่กล่องครับ มันต้องปลด
ออกกรอยังไม่มีเลยเนี่ย
กล่องยังไม่มีนะใส่เสื้อธรรมดาอยู่ไปทำอะไร
ภาคหนึ่งมันมีกรอบมาทุก
อ่ะซาร่าเขาบอกจะเล่นด้วยแล้ว
โอ้โห
ทีเมื่อกี้ชวนไม่เล่น
บอกอะไรตอนนี้
เออ
เล่นเพลินไงสนุก
คนจะหลับจะนอน
เฮ้ยอันนี้จะได้เว้ย
เม้งซาร่าช้า
ช้าครับช้า
โอ้
ซาร่านี่ดื้อจังเลย
มึงมาพังอะไรแบบนี้ ภาคนี้สมจริงกว่าเดิมครับดิวพังได้ด้วยครับ
มีกล้องวงจรปิดทำไมไม่ยิงครับ
เออ
เอาเทพครับนั่นไงมาแล้ว
คุ้มกันหน่อยนะเดี๋ยวซ่อมดิวอ่ะ
อู้อู้อู้
ยิงกล้องวงจรปิดให้หมดเลยแต่น่ากลัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ
เอาเฮ้ย
บอกแล้วแบงค์ไม่ต้องไปเอามันแค่ขโมย15,000ร้านนี้ก็คง15,000
นั่นไง แม่งเอ้ย
เออลู
เฮ้ยไม่ต้องไปช่วยแบงค์หรอก
ทำไมชอบไปคนเดียวตลอดเลย
ก
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไป ไปตาย
โอ้โหยังเยอะ
ลุงช่วยยิงลุง
เฮ้ยบุกมาแล้วบุกมาแล้ว
ลุงช่วยผมดี
วิ่งหนีแล้วไปเถอะกลับ
เอาลุงไปเลย
ที่เดิมมาทำไมตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเสียแผนหมด
มันแค่ให้ขโมยแค่15,000แบงค์
อู้
เร็วๆยิงสกัดให้
วิ่งกลับมาเลยไม่ต้องไปเอา
โอ้ยกระโดดข้ามรถ
ถ้าไม่พอจริงอ่ะค่อยไป
โอเคเรียบร้อย
ซาร่าแม่ง Payday 2 Beta แล้ว
และตอนนี้
ยิงกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วนะในร้านนะ
อยากได้ตังค์ เร็ว
โอเค
เร็ว
ดูดิเงิน เงิน
ได้เงิน
อย่ามัวอยู่ตรงนู้นนี่เฮ้ย
จะเอาเงินไปซื้อของร้านข้าง
เอ๊ะแล้วจะอะไรกับเงินวะเนี่ย
เงินเงินได้เงินมาแล้วพันโอ้ 1,800เอง
วางแผนกันหน่อยดิพวก
ๆเออ
2,800เองไม่พอ
เร็ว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 
เออก็เดี๋ยวค่อยไปเอาอีก
มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยทำไมเวลาจำกัดด้วยเหรอ
เดี๋ยวนี้ครบแล้ว
เฮ้ยแอดเสาแล้วแอดเสาแล้ว
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
อู
ไป
ไป
้
เร็ว
อยู่ข้างนอกคนเดียว
ไปรอรถแวนไปรอรถแวน
ไปรออยู่ข้างนอกไปรอข้างนอก
แบงค์เข้าคุกนี้แล้วข้างหน้าเลย
เฮ้ยเข้าหลังร้านก่อนเข้าหลังร้านก่อน
มีกัน
มาหลังร้านนี้ดิ
มาโอเค
มาเข้ามาเลยเข้ามา
รับทราบ
โลโลโล เราต้องการเงิน
แบงค์เข้ามาแบงค์เข้ามา
แล้วไงต่อ
โอ้
เข้าไปเข้าไปแล้วรอขึ้นสัญลักษณ์รถแวนอ่ะ
แมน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  เฮ้ย มีสโคปไม่ใช้เออ M4 โคตรดีเลย
อย่างเงี้ยแหละ ไม่ยิงทีละนัด
เออ
พยายามขยับกันมาแล้วก็มั่งก็ได้อย่าอยู่ที่เดียวอย่าอยู่ที่เดียว
ไม่งั้นโดนยิงง่ายๆทำไมต้องนั่น ติดประตูตายจบ
โอ้โห
การ
เฮ้ยเพียบเลยเฮ้ยระวัง
เฮ้ยตรงนั้นมีให้เจาะวะ
ก็นั่นไงก็ผมตายอย่างนั้นอ่ะ
เราต้องไปรอรถแวนแล้วเราครบแล้ว
ไม่ต้องเล่าได้ครบแล้วช่างมัน
ออบเจกต์
ไงว่าครบแล้ว
เราเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าถ้าห่วงในเรื่องเงินเนี่ย
เฮ้ยมันปลาอะไรมาวะ
เฮ้ยตามมาตามมาวิ่งมาวิ่งมา
โอเคตามนั้น
ไป
ตามนั้น
วิ่ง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 เดี๋ยวสกัดกันให้
บุกร้านแม่งก่อนบุกร้านแม่งก่อน
ไม่มีกรอบ
แบงค์ใคร
จำเป็นไม่จำเป็นบุกไปก่อน
ไม่มีกรอบ
เฮ้ยเงิน
เร็วมันมาแล้ว
อาหาร
ไว้กันหน้าร้านไว้กันหน้าร้านไว้ รีเครื่องอยู่รี
ไปยังไปยัง
อ้าว
เร็ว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 
เฮ้ย ออกมาแล้ว
ยิงให้อยู่
ออกมาแล้วไปไปไปวิ่ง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 
ไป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 
วัคซีนจะรอดไหมเราลุงไปไหน
มาดิมาดิ ไปไปไปวิ่ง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 
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เออดีมาก
โอ้ เกมนี้นี่เหนื่อยครับ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเค
มาเลยมาเลยคอวิ่งมา
เออจะเย็นแป๊บนึงข้างหลังอยู่
โดด
เออยิงอยู่มาเร็วไป
โอเค
เข้ามาตู้
ไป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 ขึ้นมาขึ้นมา
รถแวน
เยี่ยมไปนี้จะทำได้
เออ
ตก
สำเร็จ
ผ่านเว้ย
ซักซีด
รอรอรอ
เฮ้ย77,000เว้ย
ส่วนแบ่ง
ส่วนแบ่งคนละเท่าไหร่วะ
อืม
คนละ 4 คน
คนละ 6,000
ได้ 6,000เอง
6,000กว่า
ฮะ
6,000 ฝ่า
เออก็ยังพอวะ
6,000
ไม่เท่าไหร่
แล้วก็ค่าอัพ
ก็
EXP ไม่ได้ ยิงคนสักคนก็น่าจะอัพเวลมั้ง
เวลอัพละ
<laughs> สักที่ไหน
ได้แล้ว
หยิบ
ได้
ได้
การ์ดหยิบการ์ด
เร็วหนึ่ง
เลยนะ
เดี๋ยวเลือกการกันเอาหลักการไหนวะนี่ต้องซ้ายกูชอบซ้าย
นี่
สมุนมือซ้าย
เอาสายกันหมดเลย เอาเว้ยโบนัส
โอ้ fail กันหมดเลย
สัตว์ได้เงินมาแทน
อีกแล้วเหรอได้อีกแล้ว
ได้เงินได้ปืน
ได้ตังค์
โอ้โห
อีกแล้วเหรอ
ไอ้แบงค์แม่งได้นี่อีกแล้วอ่ะ
ได้เงิน12,000ว่ะ
ผมอยากได้เงินแทนพวก
ดีว่ะ
12,000
คุณนะครับ
ไอ้ปืน13,000เหมือนเดิมเงี้ย
เออโคตรเน่าเลย
โอเคเดี๋ยว
I love you
จบกัน แค่ part 1ตอนนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวไป
I love
เนี่ยได้นี่ละเกาะแล้วแป๊บนึง
part 2กันต่อเลย
แล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวซื้อระเบิดก่อนเดี๋ยวจะเล่นสารระเบิดให้
โอเคโอเค แต่ละคนหาอะไร ประกอบก่อนเลยตอนนี้
เออรีบๆประกอบ ทำอะไรให้เรียบร้อย
รับทราบตรงนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเลย
อืม ว่าต้องทักทายครับ นี่มีของ
ก็แนะนำระบบไปดีครับอยู่ว่างๆเออก็บอกแนะนำระบบบ้างก็ได้
ฮะ ว่า
ผมใส่ชุดของผมก็พอแล้ว
ตอนนี้ว่างในขับ 150,000อู้ระดับ3ดาวไหวป่ะเอาป่ะ
3 ดาวไอที่เราเล่นกี่ดาวเนี่ย
หมายไว้นะเบ้
มันจ่ายให้150,000 155,000
150,000เลยเหรอ
ของเงินนะครับ
เอาไหม
อัพ skill point กัน
ถึงทำให้เราโลภ
3 ดาวนะ3ดาว
โอเคเรียบร้อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะ
กระเป๋าเงินกู
up skill หน่อย
อัพ skill กระเป๋าเงินพร้อมยังอ่ะ
สามดาวแล้วมีทองว่ะ มีทอง
skill ไหนวะค่อย
หรือจะเอา Jewelry Store Very Hard หรือจะเอา
up แล้วกัน
Jewelry Store Hard เรื่องเอา
เดี๋ยวโมก็พอมั้ง
Jewelry Normal ด่านแรกเลยนะด่านแรกที่เราเล่นเลยนะ
เอ้ยเอาด่านเอาแต่เอาด่านแยกๆดิกูว่าถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคพอไหวพอไหว
โอ้โห5ดาวกิฟ
กิฟ <laughs> ถึงกับกิฟอะ
ห้าดาวเหรอ
แม่งจ่ายให้500,000อะ5 ดาว
โห จ่าย 500,000เลยนะ
ไป500,000
ส่วนแบ่งคนละเท่าไหร่เนี่ย250,000มั้งเอ้ยใช่ไม่ใช่750,000 เฮ้ยยังไง
งั้นเอา เออ พูด เอาด่านไหนดี
ประมาณสองพันกว่าที่แบ่ง
ด่านเดิมก่อนไหม
150,000 150,000หรือ 500,000
ด่านเดิมก่อนไหม
เอ้ยลุงอย่ามาคิดเรื่องเงินเดี๋ยว
เอาเท่าไหร่ด่านเดิมก่อนมาเอา
อ๋อโทษโทษโทษ
เราอยากรวยครับเราอยากเอ้ย มันระดับเท่าไหร่นะมันระดับเท่าไหร่
จะเอาไง ด่านเดิมมาเหรอ
อ่า ระดับเท่าไหร่
เอาเป็นระดับ hard แล้วกันนะไหม
หาประมาณห้ากระเป๋าอ่ะ
อ่ะแล้วแต่ได้หมด จัดมา
หามันให้เก็บเพิ่มอ่ะห้ากระเป๋า ห้าหรือแปดไม่รู้
อ๋อ hard มันจะให้ EXP กับตังค์เพิ่มเว้ยเอาป่ะ
โอเคยังไงก็ได้แต่ขอให้ผ่านไป
จัดละ
หนึ่งดาวหัวกะโหลกโอ้โห
ผมเงินเป็นพวง
จัดของจัดของจัดของ
แม่โจ
เดี๋ยวเอาระเบิดไปเองใครก็ได้เอาหมอไปหน่อย
กูไม่มี
ผมเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงจัดของหน่อย
กูพร้อมแล้ว
โอเค
ไม่มีอะไรเลย
เป็นหมอด้วย
จัดอะไรให้
เกมนี้ต้องวาง
โอเคกู
เรียบร้อย
เกีย
พร้อมเรียบร้อยแล้วเนี่ย นั่งรออยู่เนี่ย
รอทุกคน ready ก่อน
แล้วใครจะเป็นหน้าที่เอากระเป๋ากระสุนน่ะ
ใครเล่นสายกระสุนนะ
ผมเล่นเป็นหมอนะ
เลเวลหนึ่งยังของยัง
กูพวกเก็บเงินเว้ย
ไม่มีอะไรเนี่ย รอเลเวลสองก่อน
เออรอเลเวล2กันไป เดี๋ยวเล่นสายกระสุนไหม
อืม ผมเล่นสายหมอ
พร้อมนะ
โอเคพร้อม
พร้อมไป
พร้อมยังครับ
Here we go
พร้อมแล้วป่ะ
ไป
ไป
ไอเสือ ตายก็ต้องไปตายด้วยกัน
ไม่ได้เอาปืนเก็บเสียงมานะ
เราต้องทำงาน
บอกไว้ก่อน
กันอย่างเป็นทีมมากภาคนี้
โอ้
รู้สึกว่าเราเล่นมั่วไม่ได้อะ
มันโคตรเป็นทีมอ่ะ ไปเดี่ยวไม่ได้อ่ะเกมเนี้ย
อืมมันไม่เหมือนภาคหนึ่งเลยนะ
มันแตกต่างกันเป็นภาค
ภาคนี้
อ่า
สองเลย
อะไรอ่ะ มัน
โอเคเรียบร้อย พร้อมแล้ว
ด่านนี้ก็
แอสเซ
ไม่ต้องอะไรมากมายโจมตีแค่นั้นนะ
แอสเซ แอสเซแรงหนึ่ง
กู
แบกกระเป๋าคนละใบเลยนะ
เตรียมใส่ถุงยางแล้วนะ
มีแค่ใบเดียว
แบกกระเป๋าคนละใบเลยนะ
ดูเหล็กของดี
โอเค
อ่า ฮาร์ดครับตอนนี้
โอ้โหขึ้นด้วยฮาร์ด
หนึ่งกะโหลก
หัวกะโหลก
หนึ่งกะโหลกเข้าใจไว้
มา
คิดเลยครับ
ขโมยเพชรเลย
ขโมยเพชร
ดูแต่ละคนดิแต่ละเวล
เออจริงจริงขโมยขโมยพวก
ไปเราจะไปขโมยเป็ดกัน
พวกนาฬิกา
ขโมยเป็ด เอ้ยเดี๋ยวไปหน้าร้านเอง
นี่ใช่ไหม
ใครจะไปหลังร้านอีกคน
โอเค ผม
ไปไปไป ถ้าจะเริ่มแล้วบอกนะ
ไป
กูเฝ้าหน้าร้านให้
เฮ้ย
เออ
แหละ
อุ้ยนั่นไงสวยแล้ว
พึ่งอย่าพึ่ง
อันนั้นโอ้โห แป๊บเดียว
หรือ
แม่งสงสัยว่ะอยู่ดีแม่งสงสัยเฉยเลยอ่ะ
โดนเลย เซ็งเป็ด เอาเลย เป็นไงเป็นการเว้ย
เออช่างมัน ล็อกแขนไว้เยอะๆนะล็อกแขนไว้เยอะๆมัดแขนไว้
ตบ ตบ
เดี๋ยวเก็บซอยข้างนอกให้
ไป
โอเค
ล็อกแขนไว้เยอะเด้อ
เออพยายาม
F F F F
อู้แม่งให้ขน6ใบอ่ะ
บอกแล้ว6หรือ6 ถึง 8อ่ะมันจะให้ขนอ่ะ
เก็บแม่งให้หมด
เร็วเร็ว
เดี๋ยวต้องมา
นาฬิกาไม่เหลือ
กัน รอบหนึ่ง
เร็ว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 
เฮ้ยตำรวจมาแล้ว
เอากระเป๋าไปวาง
ไปเอาเป๋าไปโยนก่อน เอาให้ครบ8ใบ ไอ้6ใบ
6 6เอา very hard น่าจะ8อ่ะ
แบงค์ล็อกแขนคนหน่อย
อุ้ยอุ้ยกระเป๋าไปเก็บผ่าดงกระสุน มีอยู่4คนตัวประกัน
เก็บแม่งให้หมดก่อน เงิน
เงินเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
แต่สำหรับพวกเรานี่เงินกับ
ถ้าเราไม่ชนะเราก็ไม่ได้เงินส่วนที่เราเก็บมาก็แค่นั้นเอง
ได้ XP นิดเดียวอ่ะ
เอ้าซอยตรงนี้มึงก็ไม่เก็บกันไอ้สัตว์มึงเก็บเอง
อ้าว
ได้ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
ไม่ไรกูเก็บเองได้
ส่วนแบ่ง ตอนนี้มีประมาณ
ยังไงก็ได้ส่วนแบกแล้วเอาตัวให้รอดก่อน
1 2 3 4
ไม่โลภหรอก
มีอยู่ห้าใบละเหลืออีกใบเดียว
รอแอสเซามาแอสเซามาแล้วรถจะมา
5 6 7
เคลียร์ด้านหน้านิดนึงละ
เฮ้ยแบกเลยแบกกระเป๋ารอไว้เลย เพราะเดี๋ยวเราต้องวิ่งกลับมา
โอเค ตอนแรกก็งงนะว่าทำไมหน้าจอเอียง
ก็เก็บของมันเอียงไงตรง
ใช่ ก็ แบก
ไม่รู้เป็นอะไร รถไฟมันหนักกระเป๋า
นึกว่า เกมบั๊กเอียงหน้าจอเอียงได้ ตอนนี้มีตัวประกันประมาณ4 คน แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาจะตำรวจช่วยหรือไม่
อ้าวไปแล้ว เอ้าไอ้เชี่ยตีคนโทษที
เฮ้ยมีฮอมาแสดงว่าจะแอสเซาแล้วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
มันเลื่อนพี่น้องชาวไทย
อ๋อจะมา
พร้อมเตรียมพร้อม มารอ
เต็มพร้อมอยู่เต็มพร้อมอยู่
เราต้องรอรถแดงอีกทางนึง
นี่เลย นี่เลยมานี่เลยเก็บเป๋าพร้อมเก็บเป๋า
มา
โอเครับทราบ
เก็บเป๋าในโลก
โอเค
เอาพยาบาลวางไว้แถวนี้ก็ได้
เรียบร้อย
เฮ้ยมาเพียบแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออใช่แป๊บนึง
ช่วยด่วนช่วยด่วน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ด้านหน้าเพียบเลย
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วเดี๋ยวติดนี่ระเบิดไปเดี๋ยวติดระเบิดไปเร็ว
ไปไหนไปไหน
โอเค
เร็วมาเลย
ที่เหลือรอแต่รถเนี่ย
กดเลเซอร์ไว้เลย
เฮ้ยนั่นแหละแอสเซาแล้วไปเร็ว
ไป
ไปแล้วใช่ป่ะ
แอสเซาแล้วมาเลย
ขึ้นมันมาแล้วข้างหลังข้างหลัง
โอเค
โอ้มาเยอะเลย
ไปมา
ชุดเกราะเต็มตัวดูพวกเราอีก
ไงต่อ
ไป
นี่ออกเลย
ตรงนี้เอาตรงนี้แล้วเอากระเป๋าไปวาง
เดี๋ยวดูข้างหน้าให้
นั่น เป้าหมายอยู่นู่น เอากระเป๋าวางไว้นี่ก่อนเก็บกระเป๋าแล้ววางไว้นี่ ตำรวจไม่ได้ ไปคนนึงมาช่วยเก็บดิ
กำลังไปกำลังไป
ให้อยู่ยิงให้อยู่เร็ว
ไม่ทีมเวิร์กทีมอะไรนี่ไม่ได้
ตอนนี้ติด RPG แล้วอ่ะติดไอ้ติดไม้ไว้ยังพอช่วยถ่วงเวลาได้อยู่
ข้างหลังจะมาแล้ว
เฮ้ยหาคนอยู่ตรงนี้สักคนหนึ่งแล้วให้วิ่งไปเก็บสักสองคน ไอ้สักสามคน
เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆเข้า
อุ้ยควันออก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตอน
ยิงก่อนยิงก่อน
โดยควันระเบิดควัน
ยิงอยู่
เร็วเร็วซ่อนไว้ วางไอ้นี่ไว้ในดิบ
ไปสามคนอ่ะไปสามคน
ไปยิงกูกันฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงยิง sniper
ไว้ทนาย
ไปเลยไปเลยวิ่ง
ไป ป่าดงอย่างเทพนี่ วางไว้โอเคแผนการสำเร็จ
ไปเก็บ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 
กันให้ อยู่
เขาไม่ต้องมาเขาไม่ต้องมาอยู่ข้างในดิ
ไป
กูกันอยู่เนี่ย
ตัว กันโอ้
เออก็อยู่ข้างในไว้ไง
วางเป็นสไนด์ได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ยหลบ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 
เดี๋ยวเก็บ snipe ก่อนแม่งเก๊กอะ
ด้านหลังเพียบเลยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
นั่นไงลูก
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เดียวแป๊บเดียว
เร็ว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 
เฮ้ยไม่จำเป็นไม่ต้องช่วยไม่จำเป็นไม่ต้องช่วย
เดี๋ยวหลังอ่ะ
สองไป
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ยังมายัง
ไปไปวิ่งโยนเลยวิ่งโยน
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง โดนด้านหลัง
เร็วเร็ววัคซีนเฮ้ยวัคซีนยังไม่
เอาเงินไอ้สัส ปั๊บ ปั๊บ เงินอยู่ข้างนอก
ไปไปไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็ว เออ
ไปมา
เออนั่นแหละ
ไอ้ปืนไว้งั้น
แล้ว
เออบอกแล้วไม่จำเป็นอย่าดึงมันเสียเวลา
เดี๋ยวลาคนดึง
เออเนี่ยเห็นป่ะ EP มันก็ต้องแบ่งกันอยู่ดีอะ
เอ้ย
ก็แบบคนละครึ่งคนละส่วน
ขนาดเราขยับมาโหมด hard นะ กดดันมาก
อืม
ได้คนละ21,000
โอ้ย 20,000กว่าโอเคครับ
เออ